ที่มาที่ไปว่านักเรียนทุนอนันต์เข้ามาทำงานร่วมกับมูลนิธิทันตนวัตกรรมได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองมูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งพระองค์ท่านส่งคนไปเรียนในต่างประเทศนะคะ ก็แน่นอนนะคะ แม้ว่าพระองค์ท่านจะ บอกว่าไม่ต้องใช้ทุนคืนนะคะ แต่ว่าในใจของนักเรียนทุนอนันต์ทุกคนนะคะ เราก็รู้ว่ากลับมาเนี่ย เราน่าจะต้องทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติ เพราะว่าตัวเองนึกถึงเสมอนะคะว่าพระองค์ท่านพระราชทานทุนอนันต์เนี่ยให้คนหนึ่งคน แต่จริงๆมันไม่ใช่ให้คนหนึ่งคนนะคะ ถ้าคนหนึ่งคนนั้นกลับมาแล้วทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ก็เหมือนกับทรงพระราชทานทุนอนันต์ให้คนทั้งประเทศ อันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์นะคะที่ตั้งแต่วันแรกที่กลับถึงเมืองไทย แล้วก็พอกลับมาถึงก็มีโอกาสได้เข้าพบอาจารย์ท่านผู้หญิงเพชรานะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะคะ และท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์ของมูลนิธิอนันทมหิดลด้วยนะคะ ท่านก็ได้มีการชักชวนนะคะ ให้มาร่วมงานกับทางมูลนิธินะคะ โดยโจทย์ที่สำคัญก็คือท่านอยากให้มีงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคมะเร็งช่องปากนะคะ ซึ่งก็ตรงกับที่ไปเรียนมานะคะ ก็เรียนจบมาทางด้านเภสัชวิทยานะคะ แล้วก็ระหว่างที่เรียนก็ทำวิจัยกับเรื่องของยานะคะ ที่อาจจะมีผลนะคะช่วยในการรักษาเรื่องของโรคมะเร็ง จุดเริ่มต้นที่ทำให้สนใจเรื่องอาหารนะคะ ก็เป็นเรื่องว่าสารที่เราวิจัยในช่วงปริญญาเอกนะคะ เป็นสารที่พบมากในผักตระกูลกะหล่ำนะคะ ก็เลยทำให้เราเห็นประโยชน์ของลักษณะที่เป็นสิ่งสำคัญมาจากอาหารนะคะ สามารถมีประโยชน์ที่ช่วยเหลือสุขภาพของคนได้ คนไทยเองประเทศไทยเองนะคะ แหล่งส่งออกที่สำคัญนะก็เป็นเรื่องอาหารอีกเช่นกัน ก็เลยทำให้ มีที่มาที่ไปนะคะว่าเข้ามาร่วมงานกับทางมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะคะ โดยเป้าหมายก็คือทำนวัตกรรมเพื่อผู้ป่วยมะเร็งช่องปากนะคะ เป็นนักเรียนทุนอนันต์รุ่นแรกที่เข้ามาร่วมงานกับทางมูลนิธิทันตนวัตกรรมนะคะ โจทย์ที่ว่าเป็นเรื่องของมะเร็งช่องปากนะคะ ก็มีนวัตกรรมออกมานะคะ จริงๆทั้งหมด 3 อย่างนะคะ อย่างแรกคือตัวเจลลี่โภชนานะคะ อย่างที่ 2 ก็คือตัววุ้นชุ่มปากนะ หรือว่าตัวน้ำลายเทียมนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือเจลลี่โภชนาที่มีการผสมสารที่อาจจะมีฤทธิ์ช่วยในการควบคุมในส่วนของรอยโรคมะเร็งช่องปากนะคะ ซึ่งก็ทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์ก็ตอบโจทย์ในเรื่องคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งช่องปากทั้งสิ้นนะคะ ในความทรงจำนะคะก็พระองค์ท่านก็ จะแย้มพระสวนนะคะแล้วก็ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยทันตกรรมพระราชทานนะคะแล้วก็ตรัสถึงผลิตภัณฑ์เจลลี่โภชนานะคะว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนมากๆนะคะแล้วก็พระองค์ท่านก็มีพระราชทานคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติของตัวเจลลี่โภชนานะคะว่า แต่ส่วนไหนหวานไปหรือส่วนไหนรสชาติยังไม่ดีให้ไปปรับปรุงนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านทรงมองว่า อาหารสำหรับผู้ป่วยนะคะต้องเป็นอาหารที่ดีที่สุดโรคที่เขาป่วยอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องรับภาระในการต่อสู้กับโรคอยู่แล้วนะคะนั้นถ้าเกิดเราจะทำอาหารให้คนป่วยทานนะคะก็ต้องเป็นอาหารที่ช่วยคนป่วยมากกว่าจะไปทำให้ป่วยหนักกว่าเดิมนะคะนั้นอันนี้ก็เป็นพระราชกระแสอันนึงนะคะที่เรารับน้อมนำมาปฏิบัตินะคะอีกพระราชกระแสหนึ่งที่จดจำนะคะไม่มีวันลืมก็คือหลักการที่พระองค์ท่านพระราชทานให้นะคะในเรื่องของการทำนวัตกรรมนะคะมีขั้นตอน3อย่างก็คือค้นคว้าปฏิบัติแล้วก็พัฒนานะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะงานนวัตกรรมเนี่ยจะเกิดได้ก็ต้องเกิดจากการค้นคว้านะคะพอค้นคว้าได้แล้วก็นำมาสู่การปฏิบัตินำมาสู่การวิจัยนะคะแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาออกมาแล้วนะคะก็ต้องดู feedback หรือว่าดูผลลัพธ์นะคะผลตอบรับจากผู้ได้รับประโยชน์นะคะจากนั้นถ้าเกิดมีผลตอบรับยังไงนะคะก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงซึ่งในการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงก็ต้องไปผ่านขั้นตอนค้นคว้าปฏิบัติแล้วก็พัฒนาอีกรอบหนึ่งนะคะอีกเรื่องที่ยังมีความประทับใจอยู่นะคะก็เป็นเรื่องที่อาจจะเล่าผ่านหลายสื่อแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังอยากเล่าอีกสักครั้งหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของพระอัจฉริยภาพนะคะ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์นะคะจากเดิมที่เราเป็นแนวตั้งนะคะก็ทรงพระราชทานคำแนะนำนะคะว่าควรจะปรับเป็นแนวนอนนะคะเพื่อให้คนไม่เข้าใจผิดว่าเป็นนมไม่เอาไปเขย่านะแล้วก็ตัวเจลลี่ก็จะเสียเนื้อไปนะคะซึ่งก็เราก็รู้สึกประทับใจกับพระอัจฉริยภาพตรงนี้เพราะว่ามันส่งผลลัพธ์ที่มหาศาลมากนะคะคือคนแก้ฉลากใช้เวลาแก้เพียง10นาทีนะคะแต่ผลลัพธ์ตรงนี้มันมีผลกระทบกับคนจำนวนมากในประเทศนะคะ ได้รับประโยชน์อย่างจริงจังนะคะจากตัวผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็เลยเป็นสิ่งที่ประทับใจในพระอัจฉริยภาพและก็พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน มากๆค่ะเวลาที่พระองค์ท่านนะคะพระราชทานในส่วนของคำแนะนำกับนักวิจัยนะคะในการทำนวัตกรรมนะคะก็คือพระองค์ท่านให้มองถึงตัวผู้ใช้ประโยชน์นะคะเป็นจุดเริ่มต้นซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะคะบางครั้งเราเรียนมา จากต่างประเทศนะคะเรายึดถือหลักการทางวิชาการนะคะเราพยายามเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้นะคะแต่สิ่งสำคัญจุดเริ่มต้นในการทำนวัตกรรมทุกอย่างนะคะก็คือต้องมองที่ประชาชนแล้วก็มองที่ประโยชน์ของประชาชนเป็นอันดับแรกนะคะนอกจากนั้นพอทางทีมผู้วิจัยนะคะมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตัวเจลลี่โภชนานะคะพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานนะคะให้กับประชาชนทั่วประเทศ 840,000 กล่องนะคะเพื่อให้นำไปเผยแพร่ ให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์เดิมทีเนี่ยตัวโครงการเนี่ยเราทำจุดมุ่งหมายเนี่ยคือตัว เจลลี่โภชนาเนี่ยให้เหมาะกับผู้ป่วยมะเร็งช่องปากแต่ว่าจากพระราชกระแส ของพระองค์ท่านก็ทรงแนะนำว่าน่าจะมีผู้ป่วยกลุ่มอื่นอีกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะที่อาจจะรับประทานอาหารลำบากนะคะกลืนลำบากแล้วก็ต้องการเสริมในเรื่องของโภชนาการด้วยอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะก็ทำให้ตัวโครงการอาหารพระราชทานสู่ประชาชนนะคะก็มีผลตอบรับที่ดีนะคะมีประชาชนมากกว่า 20,000 รายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะผู้สูงอายุนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ป่วยโรคทางระบบประสาทนะคะก็ได้รับประโยชน์จากตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะคะในฐานะนักเรียนผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลนะคะรู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสที่ดีในชีวิตการได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตพอสมควรจากเดิมเราก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะคะแต่เมื่อเราได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลเนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายขึ้นเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะอยู่เพื่ออะไรนะคะอยู่เพื่อทำประโยชน์นะคะให้กับประเทศชาตินะคะอยู่เพื่อสืบสานต่อยอดพระราชปณิธานนะคะของในหลวงรัชกาลที่9นะคะแม้ว่าตอนนี้พระองค์ท่านอาจจะ ไม่ได้อยู่กับเรานะคะแต่จริงๆแล้วตัวเองยังเชื่อเสมอว่าพระองค์ท่านยังมองพวกเรานะคะจากบนฟ้าลงมานะคะดูว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็แน่นอนนะคะพระองค์ท่านจะทรงแย้มพระสรวลนะคะถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งดีๆนะให้กับประชาชนต่อไปนะคะแล้วก็ ในช่วงของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะก็ในฐานะนักเรียนทุนอนันต์นะคะก็ยังยืนยันนะคะที่จะ สืบสานต่อยอดนะคะตามพระราชปณิธานนะคะแล้วก็ เชื่อแน่นะคะว่า พระองค์ท่านก็จะสืบสานต่อยอดพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะนักเรียนทุนอนันต์นะคะก็รู้สึกว่า หนึ่งคือเราก็มีหน้าที่นะคะแต่เป็นหน้าที่ที่เราก็เต็มใจรับนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเราก็มีคุณค่านะคะในการได้ทำประโยชน์ ให้กับประเทศชาตินะคะ